เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครรังสิต ชั้น สิบสอง อาคารสำนักงานเทศบาลนครรังสิต พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอก ดอกเตอร์ตรีลุพธ์ ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประกวดแบบ The Landmark Rangsit จัดโดยเทศบาลนครรังสิต องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ชมรมรักบวร รักศีลห้า ปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ และภาคีเครือข่ายค่ะ สำหรับโครงการประกวดแบบ The Landmark Rangsit ปทุมธานี เมืองแห่งสายน้ำ จากพระมหากรุณาธิคุณ รัชกาลที่ ห้า ระดับนิสิตนักศึกษา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยในจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการประกวดแบบปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ โดยในวันนั้นได้มีคณะกรรมการพิจารณาตัดสินผลการประกวดแบบโครงการประกวดแบบ The Landmark Rangsit ปทุมธานีเมืองแห่งสายน้ำ จากพระมหากรุณาธิคุณ รัชกาลที่ ห้า จำนวน เก้า ภาคส่วนด้วยกัน หนึ่งในนั้นได้รับความเมตตาจากพระสมุทรพิชิต ทิตชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล อาจารย์ลือพงษ์ลีลพนัง ผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรม ร่วมฟังการ present จากทีมนิสิตนักศึกษาที่ส่งผลงานเข้าประกวด โดยครั้งนี้เป็นการเข้าประกวดรอบคัดเลือกออกแบบของทีมผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบคัดกรองระดับมหาวิทยาลัย เพื่อหาทีมผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ โดยผู้เข้าประกวดนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการพิจารณาตัดสินโครงการ Presentation ในรูปแบบ สอง ดี สาม ดี Animation ขนาด เอ หนึ่ง จำนวนไม่เกิน สิบ แผ่น และใช้เวลาในการนำเสนอไม่เกิน สามสิบ นาทีต่อ หนึ่ง ทีม โดยในวันนั้นมีผู้เข้าประกวดจำนวน เก้า ทีมด้วยกัน สำหรับการประกวดครั้งนี้ เพื่อเอาแบบจากทีมที่ชนะเลิศนำไปใช้เป็นแบบในการก่อสร้างจริงค่ะ และต้องขอบอกว่าแต่ละทีมของผู้เข้าประกวดรอบนี้นะคะนำเสนอได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ มีความรู้ความสามารถได้ดึงศักยภาพในตัวของแต่ละคน ได้คิดสร้างสรรค์แบบงานที่สวยงาม รวมทั้งเป็นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวผู้เข้าประกวดในครั้งนี้ทุกท่านค่ะ เพื่อร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เปลี่ยนแปลงนครรังสิต เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเพื่อชาวปทุมธานีค่ะ
ทึ่งนะฮะในความสามารถของน้องๆนะฮะนักศึกษาทุกสถาบันเนี่ยนะฮะเขาได้แสดงออกความคิดเห็นของเขานะฮะศักยภาพของตัวเขาเองเนี่ยนะฮะทำให้เราได้เห็นในมุมมองต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะแล้วเป็นมุมมองต่างๆที่เราต้องเปิดกว้างนะฮะเพื่อที่จะรับทราบและแสดงรับความคิดเห็นของน้องๆนะครับแล้วผมมองว่าสิ่งตรงนี้ในอนาคตเนี่ยนะฮะมันจะช่วยนะฮะให้สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนนะฮะจังหวัดและก็ประเทศของเราได้นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งของโครงการนี้นะครับการที่ทำออกมาอย่างนี้นะฮะสิ่งผลที่สำลิดที่ได้ออกมานะครับ ผมเชื่อว่าจะสามารถทำนะฮะ ให้เป็นแลนด์มาร์คของรังสิตของจังหวัดปทุมและประเทศไทยได้แน่นอนนะฮะอันนี้อย่างหนึ่งนะครับซึ่งแสดงให้เห็นนะครับถึง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะแล้วได้เห็นนะฮะถึงความตั้งใจของประชาชนภาคีเครือข่ายต่างๆนะฮะคณะกรรมการทุกท่านนะฮะที่จะทำให้งานนี้สำเร็จออกมาได้ด้วยดีนะฮะอันนี้ต้องขอขอบคุณ นะฮะคณะทำงานคณะกรรมการทุกๆท่านจากใจจริงและขอขอบคุณนักศึกษาคณาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะครับในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ทุกอย่างนะครับเราจะรำลึกถึงอดีตของพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับก็ เราก็ ทำเล่าเรื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับในโครงการไซต์ของเรานะครับก็ชาวปทุมธานีก็จะก็จะทราบถึงถึงประวัติของท่านดีนะครับว่าคลองรังสิตทั้งหลายเนี่ยครับก็ก็เกิดจากการที่ท่านเป็นคนริเริ่มแนวคิดนี้ขึ้นมาครับผมในการทำให้เป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวรังสิตชาวปทุมธานีนะครับถ้าโครงการผมได้ได้สร้างจริงๆนะครับผมคิดว่า น่าจะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็มีมีคณะคณะกรรมการท่านหนึ่งได้ก็ได้กล่าวไว้ว่าอาจจะเป็นถึงจุดโหนดหลักของอ่าตัวจังหวัดหรือว่าเป็นตัวของประเทศเลยก็ได้ถ้าถ้ามันสามารถสร้างจริงออกมาได้นะครับ ก็ มันเป็นประโยชน์ต่อทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็ทั้ง ตัวจังหวัดปทุมธานีประชาชนที่อยู่ในปทุมธานีครับทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวทางด้านสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ที่สวยงามต่างๆก็ มีประโยชน์แน่นอนครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าน้องๆแต่ละทีมได้ทำการบ้านมาอย่างหนัก นะครับ แล้วก็พยายามจะตอบโจทย์ นะครับที่ทาง ผู้จัดงานได้สร้างไว้ในแต่ละมุมมองที่แตกต่างกัน ล้วนมีข้อดีข้อเด่นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้กรรมการได้หนักใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขออย่างอันดับแรกขอชื่นชมก่อนว่าทุกๆทีมมีเป็นทีมที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็อยากจะขอชมเชยต่อไปว่า เอาความศักยภาพตรงนี้มาสามารถช่วยในงานของทางชุมชนได้อีกต่อไปด้วย ซึ่งเราทราบวันนี้ว่าผู้ที่ชนะเลิศในครั้งนี้นะฮะแบบของเขาจะเป็นต้นร่างในการเอาไปใช้ในการก่อสร้างจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยจะเกิดความภาคภูมิใจไปอย่างยิ่งนะครับ ว่าผลงานของเขาเนี่ยได้รับการก่อสร้างขึ้นในชุมชนที่เขาได้ร่ำเรียนอยู่ด้วยครับผม